สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิป หลังสุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจันจะ ทบทวนด้วยเพราะว่า แนวข้อสอบที่ครูจันออกไปนะคะที่จะสอบกันในวันที่เก้าเนี้ย นะคะวันที่เก้าเนี้ย ส่วนใหญ่จะอยู่ท้ายๆบทนะ เป็นแบบทดสอบท้ายบทนะ คือเดี๋ยวครูจันจะอธิบายของที่ที่เหลืออยู่นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูท้ายบทกันนะ นะคะอ่ะทุกคนค่ะเตรียมเลยค่ะหยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะครูครูจันขอต่ออีกนิดเดียวนะ เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกแล้วก็การลบ ความสัมพันธ์ของการบวกการลบเนี่ยนักเรียนเราได้ทำได้ทำแล้วล่ะนะคะ ตัวเลขสามตัวสัมพันธ์กันแบบไหนบ้าง อ๋อ บวกสองครั้งลบสองครั้ง นะคะ เช่น หนูมีตัวเลขอยู่สองตัว นะคะอ่ะ หนูมีตัวเลขอยู่สองตัวครูจันขอเอานี่ออกไปก่อนเนาะ อ่า วันนี้ครูจันขอยกตัวอย่างในกระดานนะคะ สมมติหนูมีตัวเลขอยู่สองตัวหรือมีรูปภาพอยู่สองรูป ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพอะไรอ่ะครูจันมีให้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดอ่ะครูจันตรงนี้แปดตัวแปดนะคะแล้วครูจันมีรูปนี้อีก จำได้ไหมคุณคุณไหมลูกคุณคุณไหมคะ คุณคุณไหม คุณคุณไหม อันนี้เป็นจำนวนที่หนึ่งอันนี้เป็นจำนวนที่สอง ถ้าหนูเห็นเป็นรูปแบบนี้ปุ๊บอ๋อขั้นแรกครูจันบอกทำไมคะ นับแล้วบันทึกทันทีเพราะฉะนั้นหนูทำไมครับเห็นรูปภาพอันนี้รูปนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะอันนี้เป็นรูปกลุ่มที่สองนะคะเมื่อได้แล้วทำไมคะหนูนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แล้วทำไมคะบันทึกว่าอีเลขแปด นะได้แปดละต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้ได้เลขหก หนูได้ตัวเลขสองตัวแล้ว ทำไงล่ะทีนี้ เอ๊ะครูจันเคยบอกว่าต้องเอามาบวกกันสองครั้ง ถ้าบวกสองครั้งโดยการสลับที่กัน นะเป็นความสัมพันธ์ด้านการบวก แต่ถ้าเอามาลบกันตัวตั้งต้องมากที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่มีตัวที่มากที่สุดดังนั้นเราลองดูสิคะหนูจะหาตัวที่สามได้ยังไง ตัวที่สามมันต้องเป็นผลรวมของสองจำนวนนี้ดังนั้นเราต้องเอามาทำอะไรกันก่อนคะ เอามาบวกกันก่อน บวกสองครั้ง เอาเอาแปดมาก่อนเพราะแปดเข้ามาก่อนใช่ไหมคะเอาหัวใจเขียนตัวโตๆนะ เอามาแล้วตัวโตๆ กลุ่มแรกมาแล้วกลุ่มที่สองค่ะตามมาด้วยค่ะ คือหก เอาสองกลุ่มนี้มารวมกันหนูจะได้กลุ่มที่สามแปดบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ แปดบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ แปดละไป อ่าหกใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดแล้วไป เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ อันนี้ถ้าหนูหยิบตัวช่วยมาหยิบตัวช่วยมาหกใช่ไหมคะแปดเราไว้ในใจและหยิบตัวช่วยมาอีกหกหนูก็นับต่อไปเลยค่ะรวมเราได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ แปดแล้วไปเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หนูได้ตัวเลขตัวที่สามแล้วใช่ไหมคือสิบสี่ ต่อไปสลับที่กัน สลับที่กัน เอาหกไปไว้หน้า โอ้ยขอโทษแม่บอกเอาหกนะยังจะเขียนแปดอย่างคุณจันนะ เอาหกไปไว้ข้างหน้าเอาแปดไปไว้ข้างหลัง สลับที่กันแค่นี้ นะแต่ตัวเลขเหมือนเดิม เหมือนกันค่ะไม่เปลี่ยนแปลงเลขแปดก็มานี่เลขหกก็ไปนี่ ผลบวกเท่าเดิมคือสิบสี่ค่ะลูก นะคะสิบสี่ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องลบถ้าเป็นเรื่องลบตัวตั้งต้องมากที่สุดในสามตัวนี้ใครมากที่สุดคะลูก ใครคะ แปดไหม หรือหกไหม หรือสิบสี่ ต้องเป็นสิบสี่แน่ๆเลยเพราะว่าสิบสี่มันเป็นผลรวมของแปดแล้วก็หก หกกับแปดรวมกันแล้วถึงจะได้สิบสี่ดังนะสิบสี่จึงเป็นตัวที่มากที่สุดนะคะสิบสี่จึงต้องมาเป็นตัวตั้งของเครื่องหมายลบ เอาแปดมาเป็นตัวตั้งไม่ได้เอาหกมาเป็นตัวตั้งไม่ได้ หกกับแปดจะมีหน้าที่ไปเป็นตัวลบสำหรับเรื่องการลบเพราะสิบสี่เขามากที่สุดเอาสิบสี่มานะคะอ่ะขยับไปข้างหน้านิดนึงเพราะสิบสี่มีเลขสองหลักนะคะ อ่ะเอาสิบสี่มาไว้หน้าแล้วลบด้วยอะไรก่อนลบด้วยแปดก่อน นะคะ จำนวนที่ได้ เมื่อเป็นความสัมพันธ์ของตัวเลขสามจำนวนนี้จะมีตัวอื่นแทรกเข้ามาได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่ครูอาจารย์เคยบอกใช่ไหมมันเป็นแกะดำแทรกเข้ามาไม่ได้เลย มันจะมีตัวเลขได้แค่สามตัวนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นสิบสี่ลบแปดต้องเหลือเท่าไหร่คะสิบสี่ก็มานี่แล้วแปดก็มานี่แล้วเพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่คะลูก เหลือหกไงนะคะ อ่าต่อไปอีกอันนึงสำหรับเรื่องของการลบก็ยังต้องเอาสิบสี่มาเป็นตัวตั้งหรือเอาแปดมาเป็นตัวตั้งไม่ได้บางคนบอกโอ๊ยบางคนแบบไปเผลอมือสิบสี่ลบแปดได้หกเอาหกล่ะหกลบแปดได้สิบสี่ไหม ไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องลบตัวตั้งต้องมาที่สุดเพราะฉะนั้นสิบสี่ต้องมาเป็นตัวตั้งทั้งสองกรณีนะคะเอาสิบสี่มา ตรงนี้สิบสี่ลบแปดได้หกแล้วต่อไปต้องสิบสี่ลบหกค่ะหกเข้ามาเป็นตัวลบบ้าง แล้วจะเหลือตัวที่ ยังไม่มาก็คือเลขแปด อันนี้คือการหาความสัมพันธ์เรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องสุดท้ายอันนี้ครูจันยกตัวอย่างนี่อยู่ในนี้ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ครูจันเคยสอนหนูไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในหน้านี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครูจันสรุปให้หนูขึ้นนี่แหละ หนูเจอตัวเลขหนูเจอรูปภาพนะคะหนูเจอตัวเลขหนูเจอรูปภาพ เราหาความสัมพันธ์กันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น อ่ะ หน้านี้นะครูจันจะไปอย่างไวหนูดูตามที่ครูจันให้ทำแบบนี้ นะคะอ่ะเราลองมาดูกันสิกลุ่มแรกเท่าไหร่คะเขาบอกว่าให้เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบจากนะจากภาพเนี่ยมาให้ครบเลย อันแรกทำไมก่อนลูก ทำแบบที่ครูจันบอกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าได้แล้วค่ะตรงนี้ได้เลขห้ามาแล้วนะคะ นะตรงนี้ได้เลขห้ามาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้ได้เลขหกมาแล้ว เมื่อนับและบันทึกทันทีนะคะเพราะฉะนั้นหนูได้ตัวเลขละห้าบวกหก อ่ะห้าแล้วนะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวครูจันจะทำให้ดูนะข้อที่หนึ่งนะ ห้าบวกหกได้เท่าไหร่คะ หกมันมากกว่าหกไว้ในใจถูกไหมห้าหกแล้วไปเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายคือสิบเอ็ดที่เป็นผลรวมของสองจำนวนนี้ นะคะแบบนี้นะคะต่อไปค่ะบวกอีกอันนึงบวกอีกอันนึง สลับที่กันเมื่อกี้ห้าบวกหกใช่ไหมต่อไปเป็นอะไรลูก เอาเป็นหกมาไว้ข้างหน้าเอาห้าไปไว้ข้างหลัง นะคะ หกบวกห้า สิบเอ็ดเหมือนกันค่ะลูก นะคะ แบบนี้ เอาจำนวนกลุ่มน้อยมารวมกันแล้วจะได้เป็นกลุ่มใหญ่นะคะ จากนั้นลบสองครั้ง ถ้าเป็นเรื่องลบตัวตั้งต้องมากที่สุดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมากที่สุดคือตัวไหน เลขห้าเลขหกแล้วก็เลขสิบเอ็ด ห้าหกสิบเอ็ดอะไรมากที่สุด สิบเอ็ดเป็นตัวที่มากที่สุดดังนั้นสิบเอ็ดต้องมาเป็นตัวตั้งของการลบทั้งสองครั้ง นะคะ สิบเอ็ดมาเลย ลบด้วยห้าก่อน นะคะ สิบเอ็ดลบห้าจะได้ หกไงตัวที่เหลือที่ยังไม่มา สลับที่อีกทีนึงเอาสิบเอ็ดยังเป็นตัวตั้งอยู่เหมือนเดิมเครื่องหมายลบนะคะ สิบเอ็ดลบหก ก็จะเท่ากับ ห้า ไม่มีตัวแทรกเข้ามานะคะ อ่าดูนะลูก ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะคะหกบวกห้าก็ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบห้าได้หกสิบเอ็ดลบหกได้ห้า ไม่มีตัวอื่นแทรกเข้ามาเลยนะคะลูกนะอันนี้ตามนี้นะคะอีกสองข้อหนูทำเองนะลูก แล้วไปดูข้างล่าง ในแครอท ในแครอทนะคะ ในแครอทจะมีจำนวนอยู่สามจำนวนเห็นไหมลูก หนูต้องพิจารณาว่าตัวไหนคะ นะ ตัวไหนคะที่มันมาสัมพันธ์กับในแครอท ในแครอทมีจำนวนมาให้สามจำนวนเลยนะคะ เมื่อกี้ครูจันให้หนูแค่ สองจำนวนแล้วหา ตอนนี้เขามีมาให้หนูหมดเลย มี เจ็ด มีหก มีสิบสาม เจ็ดบวกหกได้สิบสาม นะคะ หกบวกเจ็ดก็ได้สิบสาม สิบสามลบหกได้เจ็ด สิบสามลบเท่าไหร่คะ เจ็ดก็ได้หก เพราะฉะนั้น มาดูตรงนี้ค่ะ ตัวไหนบ้างคะ ตัวไหนบ้างคะที่มันใช่ ที่มันใช่คืออยู่ในกฎกติกานี้ ฮะ เอาสองจำนวนน้อยๆมารวมกัน เพราะฉะนั้นคือทำไมคะ เจ็ดบวกหกได้สิบสาม หกบวกเจ็ดก็ได้สิบสาม สิบสามลบเจ็ดได้หก สิบสามลบหกได้เจ็ด หนูก็ไปดูข้างล่างนี้เลยค่ะ ส้มแต่ละผลนี้ ถ้าผลไหนเขาบอกระบายสีจำนวนที่สัมพันธ์กับจำนวนที่กำหนดให้ ถ้ากลุ่มไหนสัมพันธ์กับตัวนี้ ถึงจะระบายสี อ่ะ มาลองดูซิ เจ็ดบวกหกใช่ไหม เมื่อกี้ครูจันเพิ่งจะบอกไป เอาเจ็ดบวกกับหกหรือหกบวกกับเจ็ดจะได้สิบสาม เพราะฉะนั้นโอเคค่ะ ส้มผลที่หนึ่ง เจ็ดบวกหกได้สิบสาม ถูกต้อง ต่อไป สิบสามลบหกได้เจ็ดไหมคะ นับจากหกไปถึงสิบสาม หกลบไปเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เจ็ดพอดี เพราะฉะนั้น สิบสามลบหกก็ได้เจ็ดถูกต้องนะคะ เจ็ดลบหกเหลือ หนึ่ง ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง หนึ่งอยู่ในกรณีไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีเจ็ด เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ไอ้หนึ่งตัวนี้มันจะกลายเป็นแกะดำทันทีเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ นะคะ ไม่ใช่มันจะต้องระบายไหม ไม่ระบายนะลูก ไม่ระบายสีนะคะ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ไม่ใช่นะคะ ไปดูตัวต่อไปสิ สิบสามบวกหกได้ไหม สิบสามแล้วบวกอีกหก บวกอีกหกเป็นเท่าไหร่คะ สิบเก้าใช่ไหมคะ สิบเก้าใช่ไหม สิบเก้าอยู่ในกรณีนี้ไหมลูก ไม่ใช่ค่ะ สูงตัวตัวสูงสุดของเขาคือสิบสามแล้ว ถ้าเอาหกไปบวกมันจะกลายเป็นสิบเก้า ซึ่งมันเกิน มันเกิน เพราะฉะนั้นตัวนี้ ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่นะ เจ็ดลบหกตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ระบาย สิบสามบวกหกก็ไม่ใช่ ไม่ระบาย ต่อไปหกบวกเจ็ดได้ไหม หกบวกเจ็ดหรือเจ็ดบวกหกได้สิบสาม โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ระบายสี นะฮะ สิบสามลบเจ็ดล่ะ ไปเข้าประเด็นของอะไรลูก เรื่องของการลบไง ตัวที่มากที่สุดลบได้ ลบด้วย กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นะคะ สิบสามลบเจ็ด ได้หก เพราะฉะนั้นโอเคอยู่ในกรณีนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ที่หนูจะระบายสีคือ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ สี่พอดีเป๊ะเลยนะคะ ไอ้เจ็ดลบหกกับสิบสามบวกหกใช้ไม่ได้ไม่ต้องไประบายนะคะอ่ะเดี๋ยวหนู หนูระบายสีเองนะ แล้วก็มานี้ ครูจันไปอย่างไวหน่อยนะคะไวมากเลยอะเพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะต้องไปดูไอ้ข้างหลังที่จะทำข้อสอบกันนะอ่ะ หน้านี้หนูลองใช้หลักที่ครูจันบอกสิเก้าบวกหกได้สิบห้า หกบวกเก้าก็ได้สิบห้า สิบห้าลบเก้าได้หก สิบห้าลบ หกก็ได้เก้านี่คือ ในมะเขือ มะเขือม่วงอันนี้นะ หนูไปจัดการดู ว่าอันไหนเข้ากรณีอันไหนไม่เข้า นะคะ ดูซิว่าทำได้ไหม ต่อไปข้อสุดท้ายเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูป ทั้งที่เลขาคณิตแล้วก็ไม่ใช่เลขาคณิตคือเป็นรูปที่เขากำหนดมาให้ นะคะ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมรูปดาวนะคะหรือรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้แบบนี้นะคะ ดูซิว่า ถ้าหนูหามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์จะมีสัมพันธ์ด้านการบวกและก็การลบนะคะอ่ะอย่างข้อที่หนึ่ง สี่บวกเก้าได้เท่าไหร่ สี่บวกเก้าได้เท่าไหร่ วิธีบวกตามที่ครูจันบอกก็คือว่าหนูหาก่อนว่าจำนวนไหนมากกว่ากัน สี่กับเก้าใครมากกว่าลูก เก้าใช่ไหมคะเอาเก้าไว้ในใจถ้าเราจะต้องคิดอย่างเร็วนะคะเราใช้แบบนี้เอาเก้าไว้ในใจชูเมกสี่เก้าแล้วไป สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเพราะฉะนั้นตัวที่หายไปคือเท่าไหร่ลูก ได้ละสิบสาม ต่อไป อะไรไม่รู้ลบเก้าแล้วเหลือสี่ ก็จะใครล่ะ นี่ไง สี่มันก็มานี่แล้วเก้าก็มานี่แล้วมาตัวไหนละลูกที่ยังไม่มา ก็สิบสามไงมันสัมพันธ์กันแค่นี้แหละ มันไม่มีตัวอื่นมาแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นหนูสามารถจะหาได้นะอ่ะไอโอ่งที่เหลือโอ่งอ่างที่เหลือเนี่ยหนูหานะ นะคะอ่ะครูจันจะไปอย่างปลื้ดๆเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูนี้ แนวข้อสอบตัวข้อสอบที่จะสอบวันที่เก้านี้นะคะอันนี้ หนูไปดูนะ ในหน้านี้นะคะเสริมทักษะ คือทักษะการเรียนรู้เนี่ยฟังพูดอ่านเขียนหนูเรียนแล้วนะคะครูจันสอนหนูนะสอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในหน้านี้ถ้าหนูสังเกตเอ๊ะ ข้างหลังมันเป็นเลขอะไรหมดเลยเหรอคะลูก สิบสามเลยอ่ะ สิบสามหมดเลยทุกจำนวนเลย อันนี้ เลขสองจำนวน อะไรกับอะไรนะรวมกันแล้วได้สิบสาม ก็คือสิบสามแบ่งเป็นกลุ่มย่อย สิบสามแบ่งเป็นกลุ่มย่อยสองกลุ่ม อันนี้ก็สิบสามแบ่งเป็นกลุ่มย่อยสองกลุ่ม อ่ะพอไปข้อที่เท่าไหร่คะลูก อ่ะ หนึ่งกับสองแบ่งเป็นสองกลุ่ม สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกแบ่งเป็นสามกลุ่ม ที่รวมกันแล้วได้สิบสาม นะคะเหลือสองข้อสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่แบ่งเป็นสี่กลุ่ม หนูต้องรู้กลุ่มใหญ่ก่อนนะนี่กลุ่มใหญ่เขาบอกมาแล้วคือสิบสามหมดเลยเพราะฉะนั้นเอาสิบสามมาแบ่งแบ่งตอนแรกแบ่งเป็นสองกลุ่มก่อนแล้วหนูก็ใส่ตัวเลขเข้าใจไหมลูกเอาตัวช่วยมาเอาตัวช่วยมานับจะเป็นหลอดจะเป็นอะไรก็ได้ลูกแบ่งเป็นสองกลุ่มก่อนนะคะแล้วหนูก็ใส่ไอ้สองข้อแรก ต่อไปแบ่งเป็นสามกลุ่มแบ่งเป็นสามส่วนนะคะสามกลุ่มแล้วหนูก็ใส่ข้อนี้ หนึ่งเนี่ยไหมเห็นไหมเนี่ยสามสี่ห้าหก จากนั้นมาดูสุดท้ายแบ่งเป็นสี่กลุ่ม ไม่ต้องกลัวมัน นะคะหรือหนูจะใช้กันไอ้นี่ก็ได้แบบไงแบ่งออกมาเป็นสองกลุ่มก่อนแล้วก็มาแบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีกสองข้อออกมาก็ได้นะคะอย่างเช่นอ่ะครูจารย์จะแบ่งข้อสุดท้ายให้ดู สิบสามใช่ไหม ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ดี สิบสามใช่ไหมอ่ะครูจันขอแบ่งนี่ก่อนเลยกัน ครูจันรู้ว่าสิบสามเท่ากับหกบวกเจ็ดเมื่อกี้นี้หกบวกเจ็ดได้สิบสามใช่ไหมคะ ครูจันก็เอาหกมาแบ่งเป็นสองกลุ่มเลย มันหกบวกเจ็ดใช่ไหมถ้าหกบวกเจ็ดมาแค่สองกลุ่มใช่ไหมครูจันเอาหกมาแบ่งเป็นสองกลุ่มหกแบ่งเป็นสองกลุ่มได้เท่าไหร่ละ หนึ่งบวกห้าก็ได้ สองบวกสี่ก็ได้สามบวกอะไรคะสามบวกสามก็ได้อ่ะครูจันนำมาเลยค่ะ อันนี้เป็นสามบวกสาม ต่อไปเจ็ดล่ะ เจ็ดล่ะคะ เจ็ดแบ่งเป็นเท่าไหร่ได้บ้าง เจ็ดสามารถจะแบ่งเป็น หนึ่งกับหกก็ได้สองกับห้าก็ได้สามกับสี่หรือสี่กับสามก็ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้แบ่งเป็นสามกับสามละอันนี้เจ็ดใช่ไหมอันนี้หกอันนี้ก็อีกเจ็ดรวมแล้วเป็นสิบสามเพราะฉะนั้นอ่ะครูจารย์แบ่งเป็นอะไรดีครูจารย์แบ่งเป็นหนึ่งกับอะไรคะหนึ่งกับห้าเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับขอโทษหนึ่งกับหก อ่า คุณครูก็จะได้แล้วข้อสุดท้าย แบบนี้ลูกลองแบ่งนะลองแบ่งดูนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า หนูจะเจอแบบทดสอบของหน่วยที่ห้า แบบทดสอบของหน่วยที่ห้า นะคะ มันจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้คือจบตลอดปี ไม่ใช่ขอโทษไม่ใช่ตลอดปีลูกสาวลูกลูกสาวลูกชาย จบตลอดเทอมเทอมหนึ่ง นะเทอมหนึ่งเราเรียนหมดเล่มแล้วลูก นะคะเราเรียนหมดเล่มแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงท้ายบททั้งหลายเนี่ยที่เหลือเนี่ยทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือครูจันดึงเป็นบางข้อเอาไปออกเป็นข้อสอบในครั้งที่เก้า นะคะ ไปลองเปิดและทำดู ลองเปิดแล้วทำดู เพราะว่าถ้าให้ครูจันมาเปิดแล้วทำทีละทีทีละข้อทีละข้อมันไม่ทัน นะมันไม่ทันนะคะลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถามว่า หนูเรียนแล้วหรือยังหนูเรียนหมดแล้วนะลูกนะทุกแบบเลยที่ที่ครูจันเนี่ยที่ครูจันสอนหนูแล้ว ตลอดมาเนี่ยทั้งหมดทั้งเล่มนะ นะคะ ที่ของงานหนูมาเป็นชิ้นๆเขาเพื่อให้คะแนน ถึงจะไม่ได้ตรวจเพราะเล่มมาอยู่ที่หนูหมดเลยนะคะ เราเราจะได้เจอกันน่าจะประมาณนู่นเลยละเทอมสองนะลูกนะคะก็คือหนูเมื่อเปิดเทอมสองมาหนูจะไม่ได้ใช้เล่มนี้แล้วลูกหนูจะใช้เล่มสีชมพู นะคะเป็นเล่มสีชมพู เป็นเล่มสองนะคะสำหรับคณิตศาสตร์นะ เพราะฉะนั้นคือ อ่า เป็นงานงานของวันนี้งานของวันนี้คืออันนี้นะอันชิ้นสุดท้ายนะคะสำหรับที่เราเรียน ต่อไป ตั้งแต่ อ่ะตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม จนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อันนี้คือ แบบทดสอบท้ายบท แบบทดสอบท้ายบท ครูไม่ได้ว่าครูไม่ได้บอกให้หนูทำทีเดียวทั้งหมด นะคะ ครูให้หนูทยอยทำไป อ่ะ วันนี้ ที่สอนของวันนี้นะคะที่สอนของวันนี้นะคะ หนูดูหนูเปิดทบทวน นะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยหนูเปิดทบทวน ฝึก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 ทำไปเรื่อยๆนะฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าหนูเรียนมาหมดแล้วเนี่ยอ่า เนี่ยอย่างเนี้ย กลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยใช่ไหมคะเรียนแล้วใช่ไหมลูก กลุ่มใหญ่กลุ่มย่อย นะคะเราเรียนหมดแล้วนะครูจันเอามาออกด้วยนะ อ่านะคะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ล่ะ ครูจันก็เอามาออกนะคะลูก ครูจะดึงจากในนี้เพราะเราว่าครูจันใช้หนังสืออันนี้สอนครูก็จะดึงในหนังสือนี้นะลูกนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ไปเอาตรงไหนมานะ ครูก็คิดว่าหนูน่าจะได้ฝึกบ้างลูกนะได้ทำบ้างนะคะเนี่ย นะคะเนี่ยกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยแต่จะมีจะมีเยอะหน่อย นะกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยนะคะแบ่งๆตามนี้ นะคะฝึกลองทำดูเลย ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ นะก็ ของดเล่นสักวันหนึ่งเนาะ ฝึกฝึกฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ นะมันจบเล่มแล้วลูก อ่า อันนี้ หาตัวที่หายไป หนูต้องดูคำสั่งนะคะข้างบนตรงนี้แต่อันเนี้ย ครูจันไม่ได้เอาข้อสอบ นะบอกบอกเลยนะบอกไปเลยนะคะอันนี้ครูจันไม่ได้เอาออกข้อสอบนะคะลูกนะเพราะฉะนั้นคืออะไร ทำอะไรคะฝึกก็เรียกฝึกสมองอันนี้มันเป็นเกมเป็นเป็นแบบมันเป็นเกมมันเป็นเกมฝึกสมอง ตอนเนี้ยถ้าแบบไงหนูดูตรงเนี้ยมาลองหาดูสิเอ๊ะมีผลบวกในแนวนอนและแนวตั้งเท่ากับสิบสองอ้าวดูสิอันนี้มีมาสองตัวแล้วเจ็ดบวกห้าได้สิบสองแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น อะไรที่จะมาบวกกับสิบสองมาได้สิบสองเท่าเดิม ตัวนี้คือเรียกอะไรลูก ศูนย์ มาดูแถวที่สองดิสองบวกกับหกเป็นเท่าไหร่แล้วคะลูก สองบวกกับหกเอาหกไว้ในใจคูณอีกสองหกแล้วไปเจ็ดแปด แปดแล้วยังขาดอีกเท่าไหร่คะถึงจะได้สิบสองอ่ะแปดแล้วหนูก็นับต่อไปแปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ้าวเพราะฉะนั้นตัวที่หายไปก็คือเลขอะไรคะลูก เลขสี่ นะ อ่ะแล้วลองมาดูสิ มีเจ็ดมีสองมีสามเจ็ดกับสามรวมกันแล้วได้สิบใช่ไหมคะเอาสองไปบวกทีหลังเพราะฉะนั้นได้สิบสอง ศูนย์บวกสี่ได้สี่เอาสี่ไปบวกกับแปดเอาแปดไม่ในใจช่วงไม่สี่ไปแล้วไปเก้าสิบสิบสิบสองโอเคเป๊ะ อ่ะ ห้าบวกหกบวกหนึ่งห้าบวกหกเป็น สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองเนี่ยตามแบบเนี้ยลองลองเล่นมาเล่นเกมในนี้บ้างลูกนะเล่นเกมในเราเล่นเกมในโทรศัพท์เยอะแล้วเรามาเล่นเกมอย่างนี้บ้าง สมองเราจะปึ้งปึ้งปึ้ง นะคะสมองจะไวนะอ่ะ อันนี้ เขียนประโยคสัญลักษณ์โอ้โหทำมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วใช่ไหมคะเพราะนั้นตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรบ้างที่ที่น่าจะเพิ่มเติม เขียนเป็นจำนวนเขียนเป็นตัวเลข ไม่น่าจะมีปัญหานะลูกนะ ลองดูนะ ลองคิดดู นะคะดูในนี้นะดูในนี้นะ ค่อยๆทำไปนะลูกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพอถึงอ่ะเอ๊ะสอบวันที่เก้าแล้ว พอสอบเสร็จเลยไม่ทำอะไรก็ไม่ใช่นะลูกเพราะว่าหลังจากวันที่เก้าไปเนี่ย มันจบแล้วเล่มนี้ใช่ไหมคะ แต่หนูยังทำไม หนูยังมีเวลาว่างอยู่เยอะๆหนูลองเปิดย้อนดูว่าตรงไหนที่ยังไม่ได้ทำบ้าง เก็บทำไปเรื่อยๆนะคะขอเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวสอบวันที่เก้าครูคิดว่าคะแนนน่าจะเหมือนกับไอ้ที่สอบครั้งแรก คะแนนที่สอบของครั้งที่หนึ่งนะคะที่ว่าสามสิบข้อน่ะ โอ้โหส่วนใหญ่นะครูจันดีใจดีใจไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ทำหรือเปล่านะ สามสิบเต็มกันเป็นแถวเลยนะ มีอยู่แค่เท่าไหร่ประมาณ สามสี่ คนเท่านั้นแหละที่ว่าได้ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ก็ถือว่าเป็น ถ้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ถือว่าได้ดีมาก ดีมากเป็นขั้นดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คราวนี้ ก็อย่าให้พลาดนะ นะคะ โอเคตามนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการสอบ ขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย